นักแถศรีธนญชัยตอนศรีธนญชัยหมิ่นเบื้องสูง และเมื่อถึงวันเฉลิมพระชนมพรรษาของพระเจ้าแผ่นดินขุนนางน้อยใหญ่ก็ต่างถวายผ้าแพรอาภรณ์ต่างๆให้พระเจ้าแผ่นดิน เหลือเพียงแต่ศรีธนญชัยที่ไม่มีอะไรเลยมาถวายพระองค์ พระองค์ก็น้อยใจว่าอุตส่าห์ชุบเลี้ยงดูมันไม่มีอะไรมาให้ข้าเลยหรือ ไอ้ศรีโดนตำหนิต่อหน้าขุนนางมันก็เลยบอกไปว่ากระหม่อมมีของบางอย่างที่จะให้พระองค์แต่มันอาจจะต้องใช้เวลาหน่อยเดี๋ยวกระหม่อมจะเอามาให้ พระเจ้าแผ่นดินก็เลยตอบไปว่ามันวิเศษขนาดไหน ไอ้ศรีก็ตอบไปว่ามันมีเพียงแค่กระหม่อมที่หามาได้เพียงคนเดียว พระองค์ก็เลยบอกว่างั้นข้าจะคอยดูพอกลับไปถึงบ้านไอ้ศรีก็ให้บ่าวไปซื้อหม้อมา แล้วมันก็เอาหม้อไปต้มไปคนอยู่นานสองนาน แล้วมันก็ใช้ผ้าขาวห่อ พอวันรุ่งขึ้นมันก็เตรียมตัวเอาไปให้พระเจ้าแผ่นดิน แล้วเมื่อไปถึงเพื่อนขุนนางทั้งหลายก็ถามว่านี่มันเป็นหม้ออะไร ไอ้ศรีก็บ่ายเบี่ยงบอกว่ามันเป็นหม้อวิเศษที่จะให้พระองค์เท่านั้น แล้วเมื่อพระเจ้าแผ่นดินกำลังว่าราชการแผ่นดินมันก็รอก่อน พอพระองค์ว่าราชการเสร็จมันก็เอาหม้อไปถวาย พระองค์ถามว่านี่มันหม้ออะไร ไอ้ศรีก็บอกไปว่านี่มันเป็นหม้อวิเศษ ห้ามเปิดตอนนี้เดี๋ยวมันจะหายไปก่อน พระองค์ก็เลยถามว่ามันเป็นกำยานหรือน้ำหอมหรือ ไอ้ศรีก็ตอบว่ามันเป็นเช่นนั้นพระองค์ และเมื่อพระองค์ทรงกลับวังกับเหล่าขุนนาง พระองค์ก็ทรงไปเปิดหม้อ ปรากฏว่ามีแต่ความว่างเปล่าแม้แต่กลิ่นอะไรก็ไม่มี พระองค์ทรงโมโหมากบอกว่าไอ้สีมึงทำอะไร มึงกล้าหมิ่นกูหรือ ไอ้สีก็แถไปว่าเมื่อวานมันยังมีกลิ่นอยู่ มันอาจจะหายไปตอนไหนก็ไม่รู้ พระองค์ไม่ฟังคำแถของมันอีกแล้ว ได้บอกให้ทหารลากตัวมันไปกุดหัว ไอ้สีก็เลยรับชะตากรรมไป แต่ใบหน้ามันไม่ได้รู้สึกกังวลอะไร สงสัยมันจะมีแผนอะไรอีก และเมื่อเพชฌฆาตห้าคนได้ลากไอ้สีนั่งเรือไปที่แท่นประหาร ศรีธนญชัยก็เลยบอกว่าฉันขอไปลาเมียก่อนได้ไหม เพชฌฆาตก็บอกว่าไม่ได้ เดี๋ยวพวกข้าจะมีโทษไปด้วย ไอ้สีก็เลยบอกว่างั้นข้าขอเลี้ยงเหล้าพวกท่านก่อนได้ไหม ก่อนตายข้าอยากขอเลี้ยงเหล้าพวกท่านสักหน่อย เพชฌฆาตที่เป็นนักดื่มก็ตอบตกลง ไอ้สีก็ยิ้มเพราะทุก